สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ อาเมจ๋า เม ไม่สวยเลยไม่สวยเลย จ๋าสวยๆครับจ๋าสวยจ๋าสวยยังไงครับ
โยกเนี่ย
ไม่สวยจ๋าสวย
เออ
ถอนสายบัวสวยๆไม่สวยเลยถอนสายบัวยังไงครับ ไม่สวยกุลสตรีถอนสายบัวยังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สวยพอไม่สวยพอไม่ให้กินหรอกสวยๆครับผม
เออย่อขาด้วย
จ้า สวยพอแล้ว
อืม
โอเคใจเย็นนะครับเดี๋ยว
ไปโยกเขาจะได้กิน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ
โอ้ เมย์รู้เรื่องไหมเนี่ย ใครเรียกก็รู้เรื่องไหมเนี่ย หรือเชื่อแต่เจ้าของ โมเม
เมจ๋าหิวยังครับ เม ได้ยินไหมถามอ่ะหิวยังครับ หิวยัง เมจ๋า
ตัวแม่เหรอคะโมเมตัวผู้
เมจ๋า ถ้าจ๋าในตัวผู้ตัวเมีย
นี่ลูกก็คะหรือแก่แล้ว
อะไรครับ
ลูกแก่ยังคะตอนนี้
13 ปีคนเราแก่ยังครับ
ช้างมันต้องสูงป่ะ
คนช้างกับคนก็เฉลี่ยเท่าคนเราครับถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็คือหมายความว่าคนเราถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
อายุเท่ากัน อ๋อ
จะคล้ายๆกันครับนับปีเหมือนคนเรา ครับผม สอบถามได้ครับสอบถามได้
อืม
เมจ๋า เม ไม่สวยเลยไม่สวยนะทำอะไรนะทำอะไร สวยสวย สวย สวย สวยครับ
เมย์สวยไหมลูกคนอื่นเขาพูดเขารู้เรื่องไหมคะ
เราลองดูครับ
เมย์ เมย์เออเขาไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ
เมจ๋า เมจ๋าป้าเรียกทำไงเมจ๋า
สวัสดีแล้ว
เม
เอ้ยสวัสดี
ไม่สวยเลยไม่สวยเลย
โอ้
สวย
สวยแล้วสวยแล้วสองขาแล้ว
เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน ใจเย็นครับใจเย็นครับเจ้าหนูน้อย
ให้อาหารกี่มื้อคะเนี่ย
เช้าเที่ยงเย็นเช้าเย็นครับบางครั้ง ส่วนมากก็เช้าเย็นครับ
เออรู้เรื่องแล้วเนี่ย น้องเมย์จ๋า
หิวยังจ้ะถามสิ
หิวยังจ๊ะเมย์ เออ คน
ไม่จ๋า
โอ้
อ่า
เออ
จ่ายสวยครับ
อ่าสวย
ขอบคุณค่ะ จ้า มา ชุดใหญ่ไปเลย
ๆโอ
ครับ
อืม้
ได้เยอะเลย
เดียว
<laughs> มีแต่ ผู้ใหญ่ใจบุญครับผมก็มาให้ครับ
อืม
เขามี
ผู้ใหญ่ใจ
มีเพื่อน YouTube เยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ผู้ใหญ่ใจบุญครับ
อ่า อยู่ช่องไหนครับเนี่ยจะได้ตามได้เนี่ย
โมเม Elephant Surin ครับติดตามได้ครับ
อ๋อโมเม
ครับผม
โมเมอะไรนะ
โมเม Elephant Surin ครับ
โมเมเอฟสุรินทร์
ลองกดดูดีครับจะเห็นผมไลฟ์สดอยู่นี่
อ๋อ
YouTube นะครับไม่ใช่ Facebook นะครับ Facebook ก็เป็นชื่อควาน
YouTube เหรอคะ
ครับ YouTube ครับ
เดี๋ยวเปิดดูที่แม่เราจะได้ตามได้ไง
ตามได้ครับให้กำลังใจได
อ้่า ค่อยๆกินค่อยๆกิน
แล้วพ่อแม่เขาอยู่ไหนคะเนี่ย
แม่เขาก็อยู่ในศูนย์คนนี้แหละครับ
อ๋อ
แม่เขา
อันนี้เขาอยู่นี่เลยเหรอคะไม่ได้กลับบ้าน
ก็นี่คือที่เปรียบเสมือนเหมือนที่
ที่บ้านเหรอ
ครับที่บ้านเขาก็คือที่ทำงานแล้วที่ทางหน่วยงานเขาจัดพื้นที่ให้อยู่
เอ๊ะแล้วช้างยืนนานๆเขาไม่นั่นเหรอ
อะไรครับ
เขาไม่ต้องนั่งต้องอะไรบ้างเลย
อะไรครับ
ช้างอ่ะ
เขาต้องนอนไหมเขาต้อง
เขาต้องนอนไหมเขาต้องนอนลงไหม
คนเรานอนไหมคนเราครับ
นอน
ก็นั่นแหละครับสิ่งมีชีวิตเขาก็นอน
เห็นมาเจก็ยืนทุกที
ก็ส่วนมากเขาจะไม่นอนให้เห็นช้างตัวใหญ่ส่วนมากถ้าเด็กก็เหมือนเด็กใช่ไหมครับเด็กส่วนมากเขาง่วงตอนไหนนอนตอนนั้นใช่ไหม
เออ
เด็กก็เหมือนกันครับอยู่กับแม่ ช่วงประมาณตอนกลางวันฮะช่วงเวลาเขาง่วงจะ
อืม
อืม
นอน2 ครั้งหรือ3 ครั้งลูกช้าง
ลูกช้าง
เขาจะนอนหลับพื้นเลยครับ
อันนี้ก็คือลูกช้างถูกไหม
อายุเท่าไหร่ครับ
13วัยรุ่น
แล้วคนเรา13เท่าไหร่ครับ
วัยรุ่นเหรอ
อ่า
ไม่คนเราเฉลี่ย13
ก็เป็นเริ่มเด็กเริ่มวัยรุ่นในแรกรุ่น
เออเออ
อืม
ก็นั่นแหละครับ
อ๋อ
เฉลี่ยก็คนเราครับนับปีเหมือนคนเรา
เท่า คน
นี่ก็เฉลี่ยก็ม.1
อ
อ่
ใช่ไหมคืรับ
ม
ากำลัง
อย่างนั้นนะครับก็ม.1 ส่วนมากจะ
กำลัง เขารู้เรื่องแล้วนะ
อย่างนั้นนะก็จะคล้ายๆกันครับ
ค่ะอ๋อ
จะคล้ายๆกันถ้าแบบเฉลี่ยแบบให้เข้าใจง่ายๆครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โมเม โมเม
โมเมจ๋า
ไม่ไปอีกแล้วเขาไม่แล้วได้กินแล้ว
<laughs>
โมเมอีเลฟเว่นเหรีอ
เดี๋ยวจะม นี่ครับขออนุญาตครับ
นี่ปะ อันนี้เป็นยูทูบนะ โมเม อ๋อเนี่ย อ๋อโมเมเลฟเว่น
ครับตอนนี้ก็มี3อย่างครับจะมีไดมอนด์ด้วยนะครับโอ้ไลมอน มีผู้ใหญ่ใจบุญให้เมื่อวานครับต้องขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับ
โมเม
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับ
โมข้าวกินนักเรียน
นี่ แม่จ๋าอร่อยไหมครับ แม่ ไม่พูดไม่จาเลยโมเม
ได้แล้วนี่
คนกำลังอร่อยอยู่ค่ะ
อร่อย
รู้อร่อยอยู่ค่ะ
เวลาเขา อารมณ์ยังไงนี่เราดูจากไหน
อะไรฮะ
อารมณ์ของเขาเนี่ยเราดูยังไง อารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์
อารมณ์
หูเขาจะพัดยังไงไหม
เป็นบางเชือกบางตัวบางตัวเวลาอารมณ์ที่เขา หูเขาจะ กลาง
กูกดมันเกลียวตัวน่ะ
กลางพร้อมที่จะ
พร้อมที่
มันเกลียวหรือเปล่าวะ
พร้
จะชน
อมที่จะใส่เกียร์หมา
<laughs>
พร้อมที่วิ่ง
อ๋อ
นี่แกสนามเดิน
โอเคครับวันนี้ก็จัดชุดใหญ่ไปเลยครับ
ไม่ได้รู้
นี่ครับ มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมมาให้กำลังใจครับมาจากไหนครับคุณแม่
แม่มาจากระยองครับ
ระยองครับ
ครับ แต่บ้านอยู่นี่แหละครับ
จากแตรงครับอะไรนะ
เมือง
เมือง
อร่อยไหมนะน้องเอ
เมจ๋าอร่อยไหมครับ เม เมจ๋า อร่อยไหม เม เม เมจ๋า อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยค่ะกินเพื่ออยู่นะไม่ได้อยู่เพื่อกินนะหนู <laughs> ขอบคุณครับมีแคนตาลูปมีแตงโม3อย่างครับวันนี้โอ้4อย่างครับ4อย่างครับวันนี้ครบ อร่อยครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
เขาแสดงตอนรอบไหนคะเนี่ย
10 โมงเช้ากับบ่าย 2ครับแสดงตามรอบตามเวลาครับ
อ๋อแสดงเพิ่งแสดงเสร็จ
อันนี้กี่โมงนะครับ
นี่ก็เกินไปแล้ว
นั่นนะครับ
วันนี้แสดงไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับแสดงไปนะครับก็10 โมงเช้ากับบ่าย 2แสดงวันละชั่วโมงหนึ่งครับ
ทำอะไรได้มั่งอะโมเม
ก็ถ้าบอกถ้าเฉลยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นต้องรอเข้าชมเอง
โมเม
แล้วพรุ่งนี้มีโปรแกรมแสดงไหมโมเมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีโปรแกรมกินอย่างเดียวครับพรุ่งนี้เป็นวันของช้างครับพรุ่ง
ไม่กินอย่างเดียว
ช้างไทย
นี้ ครับ
อ๋อ
เริ่มเมื่อไหร่คะกี่โมง
ก็ประมาณ8 โมง
8 โมง
ครับ ก็จะมีนู่นครับเห็นไหมเขาจัดโต๊ะจีนฝั่งนู้นครับ
อืม
โต๊ะ วัน
ประชาสัมพันธ์หน่อยครับพรุ่งนี้มีงานอะไรครับ
เบียร์ตัวจีนมาตู้
พรุ่งนี้มีงานวันช้างไทยครับจัดเลี้ยงช้างแล้วก็จัดเลี้ยงพระสงฆ์หรือ พระครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ครับ
เริ่มเวลา
สวด ประมาณ8 โมง
เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวมาชม
เข้ามาชมได้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเชิญชวนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงหรือพี่น้องต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็บินด่วนเลยครับตอนนี้
ยังมีเวลามาทัน
ยังมีเวลาครับยังทันครับยังทันนะครับยังไม่สายนะครับตอนนี้
จะได้โมเมเหรอโมเมได้กินกับเขาไหมอะ
เอา
โมเมจะได้กินกับเขาไหม
ก็ได้กินครับก็ได้กินครับเพราะว่าช้างอยู่ในโครงการถ้าช้างไม่ได้นอกโครงการก็ไม่ได้กิน
อ๋อ
คือช้างในโครงการในหน่วยงาน
ในนี้มีเท่าไหร่คะช้าง
ประมาณเกือบ80 เชือกครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ใน พื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่ของหน่วยงานทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์หรือทางอบจครับดูแล
อืม
บริหารก็ประมาณ พื้นที่เกือบ 3,000 ไร่
แล้วช้างที่ว่า80ไปอยู่ตรง
เอาแล้วพื้นที่ 80 ไร่กระจายกันอยู่แถวไหนครับ
อ๋อเขาอยู่ตามบ้านเหรอเขาเห็นกันเหรอ
ใช่ครับ เอาแค่พื้นที่ 50 ไร่หรือ 20 ไร่ก็จะพอมองเห็นใช่ไหมครับนี่เป็น 80 ไร่เอ้ยเป็นพันไร่ครับเป็น 3,000 ไร่ครับ
อืม
เราก็กระจายกันอยู่
อืม
นี่เขาเรียกว่า Elephant World ใช่ไหมครับ
Elephant World โลกของช้าง
ของช้าง
โลกของช้างครับ
แห่งเดียวในโลกแห่งเดียวใน
โลกก็ว่าได้ครับ
อืม
ที่ว่าเป็นตัวของตัวเองก็คือหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ก็เลี้ยงช้างเหมือนชีวิต โบราณโบราณ ไม่เหมือนในช้างในเอกชน เอ้ย ในปางช้างต่างจังหวัดนี่ไหมครับ
อืมอืม
ก็ อันนี้คือวิถีชีวิตก็
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของ
สุรินทร์
เฉพาะของสุรินทร์เท่านั้น
สุรินทร์สุรินทร์ ใช่ครับ
คุณจะไม่เห็นที่อื่น
ใช่ครับ
นอกจากที่สุรินทร์
นอกจากที่สุรินทร์ ประมาณนี้ครับ ส่วนมากก็ช้างมีเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ต่างจังหวัดที่ว่าเป็น อยู่ปางช้างหรือสวนช้างต่าง นี่ครับ แต่วิถีชีวิตการเลี้ยงก็จะคล้าย ๆ กันอยู่แต่ พื้นที่ หมู่บ้านช้างกับจุดนู้นจะแตกต่าง หมู่บ้านช้างคือพื้นที่กว้าง แล้วก็
คุณเคยไปเที่ยวปางช้างแล้วมาเที่ยวที่นี่คุณจะรู้สึกว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ
อืม โมเม
เพราะว่าผมก็เคยอยู่แถวปางแถวอะไรเป็น7 ปี
ที่ไหนอะคะ
อยู่พัทยาครับ
โอ้พัทยา
อยู่
แล้วเขาเอาช้างจากสุรินทร์ไปไหม
ครับ ก็ส่วนมากก็ช้างสุรินทร์ไปครับ ส่วนมาก ขอบคุณนะครับ
โมเม
อร่อยไหมลูก
เมจ๋าอร่อยไหมครับ เม
อร่อย อร่อยมากค่ะ
โอ้โห เป็นช้างที่กินแบบมีมารยาทมากเนี่ย ยังไม่หมดครับดู กินใจเย็นมากครับ
จะชอบอะไร
<laughs>
วันนี้
มากที่สุด
มีเมนูแตงกวา
ครับ
เมลอน
ครับ
อะไรอีกนะ
มันกะเพรา
มันแก้ว
ครับ แล้วก็แตงโมครับผม
ทำไมหนู ทำไมหนูได้กินมากกว่าทางโน้นอ่ะ ทำไมหนูกิน
ก็
หนูมีแฟนคลับเยอะ
อ๋อ
มีแม่แม่ FC ใจบุญครับ support ครับ
FC เยอะ
ครับ FC ไม่เยอะแต่ใจบุญเยอะ
จะมีเยอะ
ครับ ใจบุญใจดีครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมครับวันนี้
<laughs>
โมเม เขารู้ชื่อหนู
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
โมเม
เมย์กำลังกินอยู่เห็นบอ
ทำไมหนูต้องกิน แบบนี้อะไรคืออะไรลูกมันคืออ้อยเหรอ
เป็นช้างที่เขาคายอย่างนี้เพราะว่าเป็นช้างที่ไม่โตตามวัยเขาเพราะว่าเขาชอบกินอาหารแล้วคาย
อ๋อ
ความพิเศษของเธอคือชอบกินอาหารแล้วคายครับ ความพิเศษของเธอ
อ๋องั้นแสดง
ไม่ใคร
<laughs>
ว่ากินอันนี้เข้าไปก็จะคายเหรอ
ไม่รู้
อันนี้ผลไม้เขาไม่คายครับเขาจะกลืน
ของอร่อยเขาจะกิน
ครับไม่แต่ก่อนเขากินไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับผมเคยป้อนวัดใจเธอแล้วเนี่ยเริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วแม่ นี่ครับ
เริ่มกินทิ้งกินขว้าง
ถ้าไม่เอาใจจริงครับโมเมจะเป็นช้างที่เลี้ยงยากอีกเชือกหนึ่งครับ
เนาะ
ใช่ครับเอาใจมาก เอาแต่ใจตัวเองกินยากอยู่ยาก
อ๋อเราจะรู้ได้ไงอ่ะเขาแบบ
รู้ใจต้องอยู่กับเขา
อ้าว ถ้าติดตามจริงเธอจะเป็นช้างที่แบบโอ้โหหลายเหมือนกับคนเราที่เลี้ยงยากอย่างนั้นนะครับ
หลายอารมณ์
ก็คือมันมีที่มาที่ไปที่คนเราทำไมเลี้ยงยากที่แบบ เดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เดี๋ยวก็อย่างนู่นเดี๋ยวก็อย่างนี้ จะคล้ายๆกันกับสิ่งมีชีวิตครับแต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะแกะยังไงจะเข้าใจยังไง
เราต้องเข้าใจ
เขาเป็น
ประมาณใช่
เขาเนาะ
น้องโมเมเขาเป็นสาวน้อยที่เอาแต่ใจ
ครับ ประมาณนะครับนั่นเรื่องหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือเขาชอบกินอาหารแล้วคายครับ
เหรอ แล้วเขาดุไหมเราโมเมดุไหม
ว่าง่ายสอนง่ายครับ
โอ้ โมเมน่ารักนะ
<laughs> เมจ๋าหนูดุไหมจ๊ะเม ดุไหม
อ๋อ
ว่าง่ายสอนง่ายไหมเมจ๋า หนูไม่ดุค่ะแม่เมจ๋า เม
กิน
<laughs> นั่นดูนะครับ
ถ้าพูดก็ถ้าพูดก็
<laughs> นี่ฮะ นึก
เอาเล่นแล้วลูกเอ้ย
เม เธอเพิ่งมาอ้วนในภายในปี2 ปีนี้ครับแต่ก่อนเธอจะผอมกว่านี้มากมากเลยครับ
ทำไม
ก็เพราะอย่างที่ผมบอกครับ
อันนี้คืออะไรคะถึงคายอ่ะอ้อย
ก็จะเป็นเศษหญ้าเศษอ้อยเขาจะชอบคายกากทิ้ง
อ๋อ
กลืนบ้างคายบ้างครับกลืนบ้างคายบ้างครับ
อืมมันหยาบมั้ง
ไม่ใช่แล้วช้างถ้าหยาบทำไมไม่คายทุกๆเชือกล่ะครับ
เออแสดงว่าเขาทานยาก
ฮะ
ทานยาก
เป็นลักษณะพิเศษ
ไม่เอาไอ้นี่ชอบอันนี้
ก็ไม่ใช่ก็อย่างที่ผมบอกครับ ก็คือเหตุผลก็คือเขาเป็นช้างที่เลี้ยงยาก
ยาก
เลี้ยงยากที่มาที่ไปเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก็คือ เขาเกิดปี50ปี50ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นคือเขาเกิดแล้วแต่ทีนี้พอเขาเกิดตกแล้ว เกิดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ได้ข่าวว่าพระเทพจะเสด็จมา ก็รอให้ท่านตั้งชื่อให้
นี่คือพระเทพเป็นคนตั้งให้
ไม่ใช่ครับโมเมไม่เป็นชื่อเล่นครับ ตอนที่เธอเกิดก็คือรอให้ท่านเสด็จมาเธอเกิดวันที่5 มกราเอ้ย5 ตุลา เธอเกิดวันที่5 ตุลาโมเม ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพระเทพเสด็จมาวันที่10 พฤศจิกา ก็รอให้ท่านตั้งชื่อให้
อืม
พอเสด็จมาครับก็ ทีนี้ก็ได้ ทอดพระเนตรมาก็เดินเสด็จมาอยู่ที่โมเมกับแม่เขาครับโมเมก็กำลังได้เดือนกว่าๆ
อืม
ผอมมากครับ ตอนนั้นอันนี้พ่อผมเล่าให้ฟังครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าเฝ้าพระเทพท่านหรอกครับผมอยู่พัทยาครับตอนนั้นครับ
อ๋อ
อยู่พัทยาอยู่แต่นี้พ่อผมได้ยิน จากไอ้วาจาท่านที่พูด ว่ารอให้ท่านตั้งชื่อแต่ท่านไม่อยากตั้ง เพราะ
เออ
ท่านเคยตั้งชื่อช้างทั้ง3เชือกล้มทั้ง3
อ๋
ไม่รอด เพราะเป็นช้างชาวบ้าน ไม่ใช่ช้างสัตว์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อท่านไม่ตั้งก็เลยคิดเองเออเองทางปู่ครับ ทางปู่ก็คิดเองเออเองครับ ก็เลยให้ท่าน ก็เลยให้โมเมนี่ชื่อพังเสด็จ เสด็จ ที่ทรงที่ว่าเสด็จมาครับรอให้ท่านเสด็จมาก็เลยให้ชื่อเสด็จครับ เธอก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาอยู่ไปอยู่มา ก็เธอก็กินอาหารแล้วก็คาย คายบ้างกลืนบ้างคายบ้างกลืนบ้างตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอก็คายมา ตั้งแต่อยู่กับแม่1 ปี2 ปีก็หุ่นเธอก็แบบ อันนั้นมากครับ หุ่นแบบเล็กมากผอมมากครับ ส่วนมากช้าง2 ปีหรือ3 ปีนี้จะโต ไม่รู้ถึงไหนต่อถึงไหนอย่างเงี้ย ก็ประมาณแต่จะอ้วนอะไร แต่โมเมก็จะผิวบางมาก จนผมประคับประคองจนถึง ตอนนั้นผมมาปี52แบบผอมมากครับ ทีนี้ผมมาปี53 54ผมมา2 ปี ส่วนมากช้างแค่2 ปีก็แยกออกจากแม่ครับ ส่วนมากครับ อย่างมากก็2 ปี6 เดือน หรือเต็มที่ครับ ส่วนมาก แต่ส่วนมากไม่ถึงครับ <laughs> ทีนี้ผมก็ประคับประคองจนถึงปี54ปี54ก็ได้แยกเธอออกจากแม่ เพราะว่าเธอผมจำได้สนิทเลยครับ โมเมตอนนั้น ผมวัดเธอช่วงเนี่ยเท่าจมูกผม ช่วงนี้ครับ ช่วงครับ เท่าจมูกของส่วนครับ4 ปีนี้ เท่าหัวแล้วครับ เลยหัวแล้วครับ ประมาณนี้ครับ4 ปี ส่วนมากครับ ประมาณนี้ แต่นี่คือ เล็กมากครับ4 ปี4 ขวบเธอ ทีนี้ผมแยกออกจากแม่ ก็แต่ก่อนตรงนี้เขายังไม่ทำครับ โซนนี้เขายังไม่ทำ ก็เอาแม่เขามาอยู่นี้อยู่นี่โมเมก็อยู่บ้าน ก็ว่าจากนี้ไปบ้านก็ประมาณเกือบกิโลนึงครับ เกือบกิโลนึง ทีนี้ก็แยกออกก็จะฝึกเธอ ทีนี้เธอประมาณอาทิตย์หนึ่ง เธอเริ่มป่วย เธอเริ่มป่วย เมจ๋ากินเสร็จแล้วทำยังไงครับ เมกินเสร็จทำยังไงครับ เมหมดยัง ฮะเมจ๋ากินเสร็จทำไง ฮะไหนกินเสร็จทำไง หมดแล้วทำไง หมดยังครับ หมดแล้วทำไงครับ หมดแล้วทำไงครับ จ๋าด้วยขอบคุณค่าด้วย เมจ๋า จ๋า ถึงไหนแล้วครับเล่าถึงไหนแล้วครับเธอป่วยใช่ไหมครับ เธอป่วย
แล้วแยกแม่แยกออกจากแม่
ครับแยกออกจากแม่เธอป่วย แล้วทีนี้พอดี ตอนนั้นครับมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มาคือมาดูในโครงการในศูนย์คชศึกษานี่นะอยู่ในโครงการว่ามาดูแลโครงการว่าเป็นยังไงอย่างนี้เนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้ครับมาดูแลมาดูพื้นที่ แล้วทีนี้ได้ข่าวว่าช้างในโครงการไม่สบาย ท่านก็เลยแวะไปดู ท่านก็เลยแวะไปดูที่บ้าน ก็เลยถามว่าช้างชื่ออะไร ชื่อพังเสด็จ ชื่อสูงเกิน บารมีไม่ถึง
อ๋อ
ตอนนั้นไม่มีใครคิดถึงนะครับ ไม่มีใครคิดถึงคาดถึงเลยครับ เข็มขัดสั้นหมดทุกคนเลยครับ เข็มขัดสั้นเลยครับ คาดไม่ถึงครับ
ค่ะ
ช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นครับ
ชื่อสูงไป อ๋อ
ตอนนี้กำลังออก YouTube อยู่นะครับ
ครับผม ก็
มีผู้มาชมเยอะเลยครับน้องโมเม
โอ้โหตอนนี้ครับมี
มีผู้ให้กำลังใจเยอะเลยน้องโมเม
มาให้กำลังใจครับ สวัสดีครับ จากไหนครับ สวัสดีครับ อันยองฮาซิโอนี่ฮาวช่วงนั้นเลยหลายล่ะ
안녕하세요
นี่ฮาวมาจากไหนครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นครับชุมแพ
มาจากสุรินทร์สุรินทร์
ชุมแพชุมพรครับ
แล้วเขาเป็นยังไง
ถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเราให้จบก่อนครับ
พังเสด็จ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 
ชื่อสูงไป
ครับชื่อสูงไป
รู้ไป
บารมีไม่ถึง ไม่มีใครคิดถึงครับ ตอนนั้นคาดถึงคือเข็มขัดสั้นหมดทุกคนเลยครับ
เขาป่วย
ครับเขาป่วย เพราะว่าตอนนั้นคือแบบ คืออารมณ์คือแบบ เหมือนกับเรียกว่า ซึมเศร้าคิดถึงแม่
อ๋อ
เพราะว่าเธอก็เป็นอาหารเป็นช้างที่กินแล้วคายด้วยครับ คือภูมิต้านทานเธอก็ไม่แข็งแรงพอ แล้วก็ความคิดเธอก็คือขาดความอบอุ่น โยกยังไม่กินหญ้าไม่กินอาหาร
อ่า
ทีนี้ผู้ว่าก็ดูว่าชื่อสูงเกินบารมีไม่ถึงนี่ครับเปลี่ยนชื่อช่วงเนี้ยช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับประมาณนี้ครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญบังเอิญมากๆเลยครับบังเอิญตรงที่ว่าท่านหมออลงกรณ์มาถูกที่ถูกเวลาครับ ท่านหมออลงกรณ์
อืมโอ้หมอลงกรด้วย
ใช่ครับ เป็นช้างที่มีบุญบารมีมากครับนี่ รอดแบบหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ช่วงนั้นเธอป่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรครับแบบ
ไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้กินเลยหนูไม่มี
คือเปอร์เซ็นต์ที่จะ
รอดน้อยเหรอ
อะไรหรอก
ครับน้อยแล้วครับ
โอ้ ไม่มีอะไรหรอก
น้อยมาก
เออ แล้วยังไงเอ่ย
แล้วทีนี้ท่านหมออลงกรณ์ก็ดูว่าเธอ ป่วยก็ซึมเศร้าแล้วก็ท่านก็เลยฉีดผสมยาอะไรไม่ทราบก็
นะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบกับเธอนะครับกับคุณหมอครับ
เขา
พอท่านหมอฉีดยาไปเข็มหนึ่งก็อาการเธอเริ่มดีขึ้น
ก่อน อืม
ทีนี้ท่านหมออลงกรณ์เลยถามว่าแม่เขาอยู่ไหน
เออ
เดี๋ยวจับมือหน่อย
แม่เขาอยู่ไหนเอ่ย
ครับแม่ก็อยู่เนี่ยตรงนั้นเขายังไม่ทำจุดนี้ครับจะเป็นป่าเลยครับส่วนนี้จะเป็นป่าครับ
อืม
พื้นที่นั้นจะเป็นครับยังไม่ทำครับยังไม่ก่อสร้างครับจุดนี้ก็เลยตัดสินใจคนผมก็เลยเอาแม่เขาไปหาไปให้ความอุ่นเขาอีกเพิ่มความอบอุ่นเพื่อเอา
ให้เขาได้อยู่กับแม่อ่า
เพิ่มความอุ่นเพื่อจะเอาชีวิตเขาอยู่ครับ เพราะว่าแค่ยาก็ช่วยไม่ได้ต้องจิตใจด้วยครับ ความอบอุ่น
เขาห่างแม่เขาเลยเหงา
คือคิดความคิดเขาเรียก
กำลัง
พอเธอมีแม่แล้วทีนี้มีความอบอุ่นขึ้นมาอีกครับ
อ่า
มีความอบอุ่นทางจิตใจมีความอบอุ่นทางร่างกาย
น้องโมเมอยู่น้องโมเม
นี่ครับ
อยู่น้องโมเม
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ตอนที่ว่าท่านหมอลอง ผู้ว่าราชการว่าเอาตอนนั้นถือว่าชื่อ ไอ้ทรงไอ้วันเสด็จใช่ไหมครับ
พัน
เสด็จพังเสด็จชื่อสูงเกินเอาขวัญสุรินทร์ดีไหมเพราะนะ
ขวัญสุรินทร์
ครับตอนนี้เธอชื่อขวัญสุรินทร์ชื่อจริงแต่โมเมนี่เป็นชื่อเล่นของเธอครับผมเรียกชื่อเล่นชื่อเล่นครับเป็นชื่อเล่น
อ๋อ คุณขวัญสุรินทร์
ครับจะมีณตอนนี้ตัวรูปพันธ์จะมีพังเสด็จแล้วก็วงเล็บ ขวัญสุรินทร์ครับเป็นชื่อจริงของเธอ
ขวัญสุรินทร์มากินแตงกวามาลูกมา
เขาจะรู้จักชื่อจริงไหมเนี่ย
มาขวัญสุรินทร์มา
รู้ครับรู้
รู้เหรอ
<laughs> เมจ๋าเมหันหน้ามาเม
รู้จักโมเม
ดูครับบางเชือกครับเรื่องกินต้องเรื่องใหญ่ครับถืออย่างนี้มาแล้วแต่เธอสะกดดูครับ
เออ
ไม่สนใจครับดูครับ
เธออิ่มแล้วมั้งกัน
ประมาณนั้นครับ
เขายังเข่งนะ
นี่ครับจะเป็นช้างที่เอาใจมากเลยครับ
ดมเลย โมเม
แม่จ๋ามานี่มา
โมเม น่ะ
แล้วก็สุดท้ายชื่อเล่นชื่อ
โมเม
โมเม
ชื่อจริงชื่อขวัญสุรินทร์ครับ
ขวัญสุรินทร์
ครับ
แล้วก็แข็งแรงมาตลอด
ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เธอมีแม่ก็เพิ่มความอบอุ่นเธอก็มี ชีวิตจิตใจดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็ทีนี้ผมเอาใจเธอ
อืม
ในเมื่อเธอกินแล้วคายผมทำยังไงรู้ไหมครับผมก็ถ้าปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเธอก็จะใช้ชีวิตแบบเปลืองมาก
อืม
คือจะช้าจะเจริญเติบโตช้าช้ากว่าแบบเท่าตัวเลยครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เอาใจเธอก็คือให้เธอกินยอดหญ้าก่อน กินไปกินมาเธอใกล้คายผมก็ป้อนกล้วยตามหลัง ป้อนกล้วยทำหลังตามหลังเพื่ออะไรครับเพื่อให้เธอกลืน
อ๋อ
แต่ก่อนขี้เธอนี่เหมือนขี้วัวขี้ควายครับบางก้อนนี่จะมีส่วนน้อยจะเป็นเหลวมากกว่า เพราะว่าเธอกินแต่ จะกลืนแต่น้ำจะคายกากทิ้ง
อ่า
อืมใช่ครับ ช่วงปี54 55 56 57 58ผมเนี่ยป้อนแบบนี้ครับป้อนก็คือหมายความว่าป้อนให้เธอกินหญ้ายอดหญ้าก่อนครับ พอกินไปกินมาเธอใกล้คายใช่ไหมครับผมก็ป้อนกล้วยตามหลัง พอได้ประมาณ10 คำเธอไม่กินแล้วครับจะเป็นกล้วยจะเป็นอะไรแล้วแต่เธอไม่กินครับ
อิ่มมาสิ
อิ่ม
อิ่ม
ประมาณ4-5 ชั่วโมงผมมาป้อนอีก
อ๋อ
บำรุงใหญ่เลยทีนี้บำรุง
ครับเอาใจ ก็ครับคือเป็นอะไรที่แบบเอาใจมากครับ แล้วเธอเป็นช้างที่ตื่นกลัวเร็วด้วยตกใจนี่ครับความอุ่นเธอก็ทีนี้เธออยู่กับแม่ก็มีความอุ่นแต่บางครั้งแม่เธอชอบสอน เรื่องไม่ดีเรื่องตกใจเวลาตกใจอะไรปุ๊บเธอจะแม่เธอก็จะพาวิ่ง ไปด้วยกันอย่างเงี้ย นั่นแหละแม่เธอสอนไว้แล้วครับเรื่องอย่างเงี้ย นี่ ดูเวลาพูด เธอรู้นะว่านินทาเธอเธอแบบจะหันหน้าแบบ มันเป็น <laughs> ช้างก็รู้แต่เธอพูดไม่ได้เฉยครับ นะครับ
โมเม
<laughs>
โมเม
หนูโดนนินทานะลูก
เออ ครับโอเคถ่ายแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากครับ
จะถ่ายใช่ถ่าย
โมเม
โอเคครับเอาแบบนี่คือคร่าวๆครับถ้าเราทั้งวันก็อาจจะไม่หมดครับทั้งคืน
หันมาหน่อย
สนใจตรงที่โมเม
<laughs>
ยูทูบโมเม
ครับผมติดตามได้ครับติดตามได้ขอบคุณนะครับ
เอลิเฟน อะไรนะ
โมเม Elephant Surin ครับ
Elephant Surin
ใช่ครับ
โมเมจับมือหน่อย
ขอบคุณที่ติดตามโอเคครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ
โมเมจับได้ไหม
ควานเขียวเอ้ย
จับไหมอ่ะ
เมจ๋าหันหน้านี่อ่ะเมยิ้มหวานหน่อยเม ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้แม่ FC หน่อย เมจ๋ายิ้มหวานนะครับยิ้มยังไง ยิ้มหวานเร็วยิ้ม ยิ้มหวานยิ้มหวาน เป็นกำลังใจให้แม่ FC นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจครับ1ไลค์1แชร์เป็น1กำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับสวัสดีครับ
โมเมน่ารักเชียว